โอมชานติ วันนี้วันที่ 10 เดือนกรกฎาคมปี 2024 เราจะมาฟังสาระของเมรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน เดี๋ยวนี้ลูกจะต้องกลับมาสาโทปทานและกลับบ้าน เพราะฉะนั้นฝึกฝนพิจารณาตัวลูกเองเป็นดวงญาณ แล้วก็จดจำพ่อตลอดเวลา ให้ห่วงใยอยู่เสมอเกี่ยวกับความก้าวหน้าของลูก คำถามของเมรีในวันนี้อะไรคือสัญลักษณ์ในการสร้างความก้าวหน้าของลูกทุกวันทุกวัน หรือไม่ว่าลูกกำลังถอยหลัง ในการศึกษาของลูกอย่างไร คำตอบถ้าลูกนั้นสร้างความก้าวหน้าในการศึกษาของลูก ลูกมีประสบการณ์กับความเบา มันจะคงอยู่ในสติปัญญาของลูกว่านั่นเป็นร่างกายสกปรก แล้วเดี๋ยวนี้ลูกนั้นจะต้องถอดมัน ลูกนั้นเดี๋ยวนี้จะต้องกลับบ้าน ลูกนั้นจะซึมซับคุณธรรมที่สูงส่งอย่างต่อเนื่อง ถ้าลูกกำลังถอยหลัง สันดานปีศาจนั้นก็จะปรากฏให้เห็นในการกระทำของลูก ลูกจะไม่มีการจดจำพ่อได้ในขณะที่ลูกกำลังเดิน เคลื่อนไหวไปทั่ว ดวงญาณเช่นนั้นจะไม่สามารถเป็นดอกไม้หรือให้ความสุขกับทุกคนได้ ลูกๆเช่นนั้น หลังจากนั้นมาจะมีการมองเห็นแล้วมีประสบการณ์กับการลงโทษอย่างมากมาย สาระของคุณธรรมในวันนี้ในขณะที่เดินและเคลื่อนไหวไปทั่ว จงรักษาสติปัญญาของลูกให้คิดถึงการศึกษานี้ ในขณะที่ทำงานต่างๆให้ความรู้นี้นั้นเคลือบคลานอยู่ในสติปัญญาของลูกตลอดเวลา นี่คือการศึกษาที่ดีที่สุด โดยที่ลูกๆนั้นจะต้องกลับมาเป็นผู้ที่สวมมงกุฎสองชั้น จุดที่สองฝึกฝน เราดวงญาณเป็นพี่น้องชาย โดยการมาเป็นผู้ที่อยู่ในสำนึกล่าง ลูกก็แสดงการกระทำผิดๆ เพราะฉะนั้นให้คงอยู่ในสำนึกดวงญาณให้มากเท่าที่จะเป็นไปได้ พรของวักดาสำหรับเราลูกๆ ขอให้ลูกนั้น จงเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยพลังด้วยพลังแห่งสัจจะ ผู้ที่ไล่ลำอยู่ในความสุขได้ตลอดเวลา ได้กล่าวว่าที่ไหนมีสัจจะดวงญาณไล่ลำ ผู้ที่เต็มไปด้วยสัจจะนั่นก็คือผู้ที่มีพลังแห่งสัจจะจะไล่ลำได้ตลอดเวลา พวกเขาจะไม่เคยเหี่ยวเฉา สับสน กลัว หรือรู้สึกอ่อนแอ พวกเขาจะไล่ลำอยู่ในความสุขได้ตลอดเวลา พวกเขาจะอยู่อย่างเต็มไปด้วยพลัง พวกเขาจะมีพลังที่จะเผชิญกับทุกสิ่ง สัจจะจะไม่เคยขึ้นขึ้นลงลง มันไม่สั่นคลอน เรือของสัจจะอาจจะโคลงเคลง แต่มันจะไม่เคยจม ดังนั้นลูกดวงญาณผู้ที่ซึมซับพลังแห่งสัจจะนั้นเป็นดวงญาณที่ยิ่งใหญ่ คติพจน์ในวันนี้ การหยุดจิตและสติปัญญาให้ไม่ว่างเว้นได้ในวินาทีนั้น คือการฝึกฝนที่สูงส่งที่สุด อัจฉะ Om Shanti